ความรักอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ความรักสำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะ สิบไม้นะคะ ราชาถือถ้วยนะ แล้วก็มีหนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานประจำตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนธาตุไฟ ซึ่งจริงๆในตอนนี้บีก็รู้สึกว่าคุณเองนะคะ น่าจะกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หรือว่ามีข่าวดีนะคะ ความสุขนะคะ มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าตามพลังงานที่ออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณเองนะคะ อยู่ในจุดที่คุณมีความสบายใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ มันก็กำลังจะบริบูรณ์นะคะ รู้สึกว่ามันมีความสุขความสงบเกิดขึ้นในใจมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ตัวของคุณเองหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีการเท มีการทิ้งนะคะ มีการเดินออก มีการเดินห่างจากบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความรักนะคะ พอไพ่สิบไม้ใบนี้มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมา คุณก็คือพยายามมากๆนะคะ กับทุกๆเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็รู้สึกว่าความพยายามนั้นน่ะมันไม่เป็นผลนะคะ จนนำมาซึ่งสิ่งที่คุณเองรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนั้น อ่ะ อันนี้คือพลังงานหลักประจำตัวของคุณนะ แล้วเรามาดูซิว่าความรักนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่า ใบแรกออกมาเป็นไปต่อไม่ไหวนะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ปอกลอกนะคะ อืม ใบที่สามเป็นผลประโยชน์บังตานะคะ โอเค ห่างไกลใจจาง แล้วก็หลงนะคะ อืม ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างหลงมากเลย นะ ไพ่ใบนี้นะคะ เบิกบานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่เบิกบานนะคะ บีน่ะสับเขาแล้วแหละ แล้วเขาก็ตกมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าปกติแล้วบีจะไม่นำมาใช้ไง นอกจากว่าบีจะหยิบได้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แล้วเขาก็ออกมาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็คือแมสเสจที่พี่ไพ่ต้องการส่งถึงคุณจริงๆค่ะ อดีตที่ผ่านมาสะบักสะบอมมากเลยใช่ไหมคะ โดนเขาหลอก โดนเขาหวังแต่ผลประโยชน์ อืม อยู่ไกลกันด้วยนะคะ คุณก็ให้เขาไปทั้งหมดที่คุณมี อะไรให้ได้คุณให้คุณไม่เคยปฏิเสธนะคะ เพราะคุณน่ะหลงเขามาก อันนี้คืออดีตความสัมพันธ์ของคุณเลยนะ แล้วสุดท้ายนะคะ คุณก็รู้ว่าคุณก็คงไม่สามารถไปต่อได้อีกนะคะ คุณเองก็เลยปล่อยความสัมพันธ์นะคะ กลับมารักตัวเอง อ่า ก็ต้องบอกว่าคุณน่ะมีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณนั้นตาสว่างมากขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้น่ะจิตใจของคุณเองก็อยู่ในจุดที่สบายจริงๆ เหมือนที่บีได้บอกไปจากไพ่ด้านบนตรงนี้ว่าคุณเองตอนนี้น่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ก็อยู่ในจุดที่มันเป็นความสบายใจมากๆแล้วนะคะ อ่า เราก็เป็นจุดที่คุณเองก็คือพร้อมนะคะ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะเติบโตนะคะ พร้อมที่จะเป็นอนาคตของกันและกันนะนะ พร้อมนะคะ ที่จะก้าวไปสู่ในจุดที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรักก็อยากจะย้ำว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณเจอ หรือบางคนยังไม่เจอนะคะ คุณก็จะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามาแล้วมีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยกัน คุณจะเจอกับคนที่ จะเดินต่อนะคะ แล้วก็เป็นความมั่นคงของกันและกันนะคะ ก็เรียกว่ามันจะมีบางอย่างเข้ามาเป็นแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขานะคะ จนนำไปสู่ความรักที่มันเป็นความมั่นคงและความชัดเจนในที่สุดนะคะ คุณไม่ต้องสนใจว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไง ให้คุณสนใจแค่ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตวันข้างหน้าก็พอนะคะ เพราะทุกอย่างมันมีสิ่งที่เป็นตัวกำหนดอยู่แล้วนะ ว่าคุณเองนะคะจะได้พบกับคนที่เขาพร้อมจะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะทำให้เต็มที่เหมือนที่คุณทำมาตลอดนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะในความสัมพันธ์น่ะนะคะ ก็จะทำให้จิตใจของคุณนะคะอยู่ในจุดที่มันสบายนะคะ แม้ว่าบางครั้งอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะจะมีการคบซ้อนนะคะ แล้วทำให้ใจของคุณเองเนี่ยมันมีความหม่นมัวนะคะ แต่บีก็อยากจะบอกว่า ทุกเรื่องราวนะคะ ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น คนเก่าๆก็ยังไม่ได้หายไปจากชีวิตของคุณนะคะ การแย่งชิงก็ยังไม่ได้หายไป แต่ถ้าหากว่าตัวของคุณเองเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะมองความรักครั้งใหม่ นะคะ มองความรักครั้งใหม่แทนความรักที่มันหลอกลวงนะ มองความรักครั้งใหม่นะคะ ที่เขามาแบบบุพเพสันนิวาสกับคุณค่ะนะ อยากให้คุณมองตรงนี้มากกว่านะคะ ความสัมพันธ์เก่าอะค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องย้อนกลับไปในอดีตแบบนั้นอีก เมื่อคุณนะคะเลือกออกมาแล้ว ก็ขอให้คุณมองแค่ความสัมพันธ์ที่เขาจะเป็นโลกทั้งใบของคุณ แล้วคุณก็จะเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ ให้คุณมองแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันก็พอ เพราะว่าเพราะว่าความรักนะบอกเลยว่ายังไงก็ตามความรักเก่าที่เคยหลอกลวงคุณที่เคยหวังแต่ประโยชน์จากคุณนะคะ เขาจะกลับมา แต่ถ้าคุณเทไปแล้ว คุณปล่อยไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะปฏิเสธได้เลย เพราะว่าคุณกำลังจะเจอกับความรักที่ดี นะคะ คุณกำลังจะเจอกับความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโอกาสนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่จะทนุถนอมซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้คุณโฟกัสแค่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องเก็บมันมาเครียด ไม่ต้องเก็บมันมาใส่ใจ ไม่ต้องเก็บมาอะไรเลย เอาแค่ปัจจุบันก็พอ แล้วถ้าหากว่าบางคนนะคะ ไปขอพรเรื่องความรักนะคะ โดยเฉพาะกับพระแม่ลักษมีนะ บีก็อยากจะบอกว่าท่านนะคะจะประทานคู่มาให้กับคุณนะคะ อืม ความรักของคุณจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าที่ผ่านมามันจะเหมือนกับ เรียกว่า ทุกข์นะคะ อึดอัดแค่ไหนก็ตามนะคะ เก็บมันเอาไว้เป็นแค่บทเรียนเท่านั้น แล้วคุณจะได้เจอกับความรักที่ดีจริงๆค่ะ อ่า มาดูในส่วนของวันที่นะคะ วันเกิดหรือว่าราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบสาม ราศีกันนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ หก ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สอง คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เลข เก้า นะคะ สี่สิบ แปดสิบหก แล้วก็ ยี่สิบเก้า ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ